เทคนิคในการดูแลไก่ชนบ่ว่าจะเป็นนักเล่นไก่รุ่นเก่าเซียนไก่แต่ละคนก็สิมีสูตรลับมีเทคนิคเฉพาะตัวของเขานะครับว่าเฮ็ดจั่งใดไก่เขาสิแข็งแรงสุขภาพดี ไก่ตัวนี้คุมฝูงนะครับ ถ้ามีไก่ตัวใดตัวหนึ่งเตะกันอยู่นี่ไก่ตัวนี้สิแล่นไปเตะนำเขาเลย ก่อนหน้านั้นไก่ตัวที่ถูกเตะน่ะถูกเตะหนักกว่าหมู่น่ะหน้าซีดครับประมาณ4มื้อมาหน้าซีด บ่กินอาหาร จั่งใดก็ป่วย เราคนเลี้ยงไก่ก็เลยหาวิธีรักษานะครับว่าเฮ็ดจั่งใดไก่ที่ เราเลี้ยงนี่มันสิหายจากอาการนี้ ผมก็เลยไปได้ยาตัวหนึ่งมาครับเป็นยาต้นตำรับโบราณ ผมก็เอามาให้กินมื้อละ1แคปซูล ก่อนอาหาร ตามด้วยน้ำผึ้ง 0.5 ซีซีตามสูตรครับก็เอามาให้กิน ประมาณมื้อที่6ครับมื้อที่7มาหน้าแดงอ่องต่องคือเก่า จากอาการหน้าซีดไก่กลับมาเป็นหน้าแดงจากอาการแบบเหงาๆซึมๆ ก็กลับมาตีปีกขันคือเก่าครับ ถ้าไผเจอปัญหาเดียวกันกับผมก็ ลองสั่งมาใช้เบิ่งครับ ชื่อยาพญาไก่ชนครับ ข้างในก็สิเป็นแคปซูล มีอยู่100เม็ดนะครับ1กระปุก ซื้อ1ปุกนี่ ใช้คุ้มครับได้ให้กินได้หลายโต ไก่บ่ป่วยก็กินได้แล้วครับ เป็นยาบำรุงเลือด